เปิดแล้วนะกี่กล่องแล้วพี่คะ
โอ้เยอะมากเอาให้ก่อนก่อน ฟังนี่โอ้ วัด โอ้ อันนี้ อันนี้หนูเคยดูโอ้ โอ้ my god คืออะไร โอ้ my god What do they? What do they? What one do they? อันไหนหกร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องแชร์
แต่ secret ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่ามีคนจุ่ม secret อันนี้ คุณแม่ คุณแม่คะมีคนจุ่ม secret โอ้
น่ารักกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกเอาค่ะเลือกเลือกอันไหนคะ อ่ะจื้อจื้อโอเค
ตื่นเต้นมาได้แกะของขวัญใหญ่เลยอะ
เอาช่วยกันฉีก
เอาออกมา เปิดยังไง
บอกว่าเราต้องห้ามดูการ์ดนะ
ครับผม
ไหนดูซิมันมีตัวอะไรบ้างอะ
ได้ secret ไหม
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ถ้า secret ก็ได้
ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด คุณแม่เอากล่องแกะแกะดีๆค่ะแกะดีๆ
แม่
ของขวัญก็ปิดปากนะ
ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ดเอาซองขึ้นมาเฉยๆเอาโชว์คุณแม่โชว์ด้านหน้ากล่องหน่อยค่ะไอ้ด้านด้านด้านที่เป็นตัวด้านที่เป็นตัว
เอามาไว้ข้างบนนี้เอามาไว้ข้างบน
โอ้
ด้านที่เป็นตัว โอเคเอาตั้งขึ้น โอเคขวัญข้าวฉีกให้คุณแม่ช่วยฉีกไหมคะจะได้ตรงๆอ่ะจะได้มีที่เก็บต้องฉีกแนวตรงอะค่ะลูก
เว้ย
ไม่ได้ช่วยปั่น
เนี่ย
เฮ้ย
ค่อยๆเอาขึ้นมา
ตัวที่หนูอยากได้เลย
อีกแล้วเหรอคะ
ใช่เหรอคะ
ช้างค่ะ
อี จริงเหรอคะ
โชคดีอ่ะ
ใช่สีชมพูเหรอใช่ช้างเหรอ
เอาที่แกะข้างบนกล่องใช่ไหม
เอามาตรงนี้
เอาขึ้นมาแกะตรงกล่องนะ
กล้อง
มีกลิ่นด้วย
หอมไหมคะเอามาตรงนี้หน่อยสิมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยเป็นกลิ่นอะไรอ่ะ น่ารัก
ไหนหันมาดูหน่อยค่ะ นี่หันหน้ามาดูจุดจุดจุดนะคะดูหน่อยตาอะไรตาอะไร ตาอะไรดูสิเอาเอาเงยหน้าขึ้นมาดู ไม่ใช่หน้าลูกหน้าหน้าตุ๊กตา
อยู่ข้างบนเลย
โอ้โหตาอะไรเนี่ย
น่ารักอ่ะ ของจุ่มเหมือนมังกี้มังกี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะแต่หนูอยากได้ตัวนี้ล่ะคะ โอ้ยล้มแล้วค่ะ โย อะไรอ่ะ
ห้ามดูการ์ดนะ อุ้ยก็มีชุดแต่งตัวค่ะของน้อง ห้ามแอบดูการ์ดก่อนนะคะเอ้ยมีทำเมินทำเมิน ทำเมิน แกะสวยๆนะคะ โอ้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 
มือหลุด
ได้ไหมคะ กันไกลไหมคะ อ๋ออีกข้างหนึ่ง ขอโทษค่ะ หลุดเฟรม
กรรไกรตัดไหมคะ
อุ๊ย อะไรอ่ะ สวัสดีลูก
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน้าหน่อยค่ะ
แล้วแล้วชุดอยู่ไหนอ่ะ
โชว์หน้าหน่อยค่ะโชว์หน้าหน่อยค่ะ เออถ้าทางสีนี้จะไม่ถูกใจนะคะ
นิ่งๆนะคะดูนิ่งๆแปลกๆ
ดูนิ่งแปลกๆไหนดูสิคะ โอเคค่ะ เอาโชว์โชว์ตุ๊กตา ไม่เห็นตุ๊กตาเลยค่ะ โชว์หน้าตุ๊กตาหน่อยสิคะ
หน้าตุ๊กตา